บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เขาไม่ได้ตำหนิว่าการกระทำของชูเฟยหยางแต่กลับไล่บี้เรื่องของหลี่ซินไม่ยอมปล่อยแทนหลี่ซินผู้นั้นเป็นคนของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ที่เขายกทัพบุกยึดครองหนานซินอย่างทะลุบุ่มบามประการแรกเพราะเมื่อก่อนคนผู้นี้เคยเสียท่าในเงื้อมือของหนานซินจึงคิดอยากจะทวงบัญชีแค้นคืนส่วนประการที่สองเกรงว่าคงเป็นเพราะฮ่องเต้อี้เฉียนตี้มักจะให้ท้ายเขาอยู่เสมอการที่เจียงมู่เฉินกล่าวเช่นนี้เป็นการชี้ให้เห็นว่าแม่ทัพหูเว่ยไม่สนใจใยดีราษฎรแห่งแคว้นซีชูเพียงเพราะผลประโยชน์ตนเอง ไม่เพียงแต่คล้อยรับถ้อยวจีอันเปี่ยมล้นคุณธรรมของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เมื่อครู่นี้สำยังเป็นการตัดหนทางที่พระองค์หมายจะช่วยหลี่ซินให้พ้นผิดใช้คำตรัสของพระองค์มาอุดพระโอษฐ์ของพระองค์เองครั้นวาจานี้ของเฉินอ๋องเปล่งออกไปเสียงกระซิบกระซาบในราชสำนักทีแรกก็เงียบกริบลงฉับพลันทุกคนก้มหน้าก้มตากลับมายืนตัวตรงอีกคราไม่เข้าร่วมบทสนทนาระหว่างเฉินอ๋องกับฝ่าบาทอีก แม้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ทรงรอให้เฉินอ๋องเอ่ยปากแต่ก็ไม่ได้ทรงคาดคิดว่าเขาจะเอ่ยวาจาแบบนี้ออกมา ดูแล้วเหมือนเขาดึงดันต้องการจะให้ลงโทษหลี่ซินแต่ในความเป็นจริงกลับกำลังช่วยชูเฟยหยางอยู่ต่างหากสิ่งนี้ทำให้พระเนตรที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้พู่หุ้มตุ่มหยกของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ฉายประกายเหี้ยมเกรียมในทันใดดูเหมือนว่าถ้อยคำของเขาก่อนหน้านี้จะไม่ได้สัมฤทธิ์ผลในหัวใจเจียงมู่เฉินเลยสักนิด หรือไม่เจียงมู่เฉินก็อาจหลงรักชายาชูอ๋องอย่างแท้จริงถึงขนาดพูดช่วยชูอ๋องในราชสำนักเช่นนี้ เฉินอ๋องรู้หรือไม่ ว่าเหตุใดองค์หญิงนานหลันถึงทำเช่นนี้ ถ้าหากชายาชูอ๋องใจกว้างยินยอมร่วมปฏิบัติสามีคนเดียวกับองค์หญิง ก็คงไม่เกิดเรื่องน่าปวดเสียนเวียนเกล้าอย่างวันนี้หรอก ทว่าฮ่องเต้อี้เฉียนตี้กลับทรงเปิดโปงเบื้องหลังอันน่าตื่นตะลึงออกมาขุนนางทั้งหลายเผยสีหน้าแตกตื่นตกใจโดยพลันพวกเขารู้เพียงว่าองค์หญิงหนานซินวางอุบายปองร้ายชายาชูอ๋องแต่ไม่คาดคิดว่าเบื้องหลังยังจะมีเรื่องราวเช่นนี้อยู่ด้วยถ้าเป็นแบบนี้เรื่องทุกอย่างก็เป็นเพราะชายาชูอ๋องแส่หาเรื่องเองไม่ใช่หรือคนเขาไปถึงองค์หญิงสูงศักดิ์ของแคว้นแคว้นหนึ่งแต่ยินยอมร่วมแบ่งปันชูอ๋องกับนางทว่านางกลับปฏิเสธมีหน้าถึงพันให้องค์หญิงเดือดดาลเป็นฟืนเป็นไฟจงลงมือโหดเหี้ยมเด็ดขาดเช่นนี้ หรือว่าเพราะไม่ยอมให้องค์หญิงผู้นั้นได้สมปรารถนาจึงต้องลงมือกับชายาชูอ๋องอย่างโหดเหี้ยม นี่มันตรรกะอันใดกันพะยะค่ะ องค์หญิงแห่งแคว้นหนานซินผู้นั้นดูแล้วเป็นคนจิตใจคับแคบนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นยิ่งถ้าสตรีผู้นั้นมายังแคว้นซีชูไม่รู้ว่าจะก่อให้เกิดเรื่องวุ่นวายเช่นใดขึ้นฝ่าบาทน่าจะตรัสว่าชายาชูอ๋องตาแหลมรู้จักมองคนเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงขององค์หญิงผู้นั้นชัดแจ้งจึงได้ปฏิเสธนางแทนชูอ๋อง นอกจากนั้นที่ชายาชูอ๋องปฏิเสธองค์หญิงหนานซินก็เป็นเรื่องธรรมดาสามัญยิ่งนัก แคว้นหนานซินลึกลับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถ้าหากองค์หญิงผู้นั้นมีซีชูโดยซุกซ่อนจิตใจมุ่งร้ายเอาไว้ พอเกิดเรื่องขึ้นมาเป็นภัยคุกคามต่อสวัสดิภาพของฝ่าบาท นี่มีเท่ากับเป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือพะยะค่ะ ถ้าเป็นเช่นนี้อย่าว่าแต่ชายาชูอ๋องได้กำจัดภัยร้ายแอบแฝงให้แก่แคว้นซีชูจะด้วยซ้ำไป หารู้ไหมว่าเฉินอ๋องซึ่งดูเหมือนสงวนถ้อยคำบัดนี้กลับพูดจาฉะฉานเจ้าสัมบัติสำนวนทำให้ขุนนางทุกคนในท้องพระโรงต่างพากันมองหน้าเขามาอีกคราแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกอกตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือวันนี้เฉินอ๋องกลับใจแข็งพูดแก้ต่างให้ชูอ๋องและพระชายาเพียงแต่ไม่ทราบว่าหลังจากฝ่าบาททรงรับฟังวาจาเหล่านี้จะทรงมีท่าทีตอบสนองเช่นไร ฝ่าบาทกระหม่อมก็รู้สึกว่าที่เฉินอ๋องกล่าวมามีเหตุผลพะยะค่ะเดิมทีเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างสองแคว้นแต่องค์หญิงผู้นั้นกลับลอบสังหารชายาชูอ๋องเพราะความแค้นส่วนตัวไม่เพียงแต่ไม่เคารพพวกชูอ๋องสองสามีภรรยา ที่เดินทางไปเป็นทูตในครั้งนี้ ซ้ำยังเป็นการดูหมิ่นความตั้งใจจริง ที่จะเจรจาสงบศึกของราชสำนักเรา เมื่อฮ่องเต้อีเฉียนตี้กับเฉินอ๋องทั้งสองคนตกอยู่ในสภาวะแข็งขืนไม่ยอมข้อกันยามนี้ตวนอ๋องจึงเอ่ยปากขึ้นอย่างกระทันหัน อีกทั้งจุดประสงค์ที่ชูอ๋องเดินทางไปหนานซินในคราวนี้ก็เพื่อเจรจาสงบศึกไหนเลยจะทิ้งขว้างเรื่องสำคัญของบ้านเมืองแล้วไปคิดเรื่องตนเองกับองค์หญิงผู้นั้นได้เล่าพะยะค่ะ อีกอย่างตอนนี้ไต่เท้าชูก็ยังบาดเจ็บนอนอยู่กับเตียง มีที่ไหนบิดากำลังบาดเจ็บสาหัสแต่บุตรชายกลับจะแต่งภรรยา เห็นตวนอ๋องก็ออกมาไกล่เกลี่ยสถานการณ์สีประพักของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ค่อยๆดีขึ้นเล็กน้อยสายพระเนตรไม่ได้คมปรับดุร้ายอีกต่อไปทว่าสุรเสียงยังคงเจือด้วยความขุ่นเคืองพระทัยตวนอ๋องเราได้มีเหตุผลยิ่งเพียงแต่การแข่งข้อต่อไปเช่นนี้ มิใช่วิธีการที่จะใช้ได้ตลอดไป ขุนนางที่รักทุกท่าน มีแผนการดีๆเช่นไรบ้าง ครั้นถูกฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ตรัสถามทุกคนก็เริ่มก้มหน้าก้มตาเมื่อเอ่ยวาจาอันใดขึ้นมาอีกในใจต่างพากันคาดเดาพระดำริของฮ่องเต้ไม่เข้าใจว่าแท้จริงแล้วฮ่องเต้ทรงมีพระจุดประสงค์อะไรที่จะลงโทษชูอ๋องหรือว่าทรงมีเจตนาอื่นกันแน่ ฝ่าบาทมีจดหมายเร่งด่วนมาจากเมืองโยโจพะยะค่ะ อีกงกงได้กระซิบเสียงแผ่วเบาที่ข้างพระกันฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ จดหมายเร่งด่วนจากเมืองโยโจใครเป็นคนเขียน ได้ยินดังนั้นพระเนตรเฉียบคมของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ผ่านไปมองอี้กงกงซึ่งอยู่ข้างๆทว่าในพระทัยกลับปรากฏชื่อของหานเซาเมียนวับผ่าน กราบทูลฝ่าบาท ชูอ๋องเขียนด้วยตนเองด้านบนประทับตาของรองเจ้ากรมหารเจ้าหน้าที่ส่งสารกำลังรออยู่ด้านนอกพะยะค่ะ ครั้นเห็นฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ทรงผ่านจะระบายโทสะใส่ตนอีกงกงก็รีบก้มหน้าทูลรายงานตามความเป็นจริงทันที เข้ามาได้ สิ้นคำฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ก็กวาดพระเนตรมองตวนอ๋องอย่างคล้ายกับไม่ได้ตั้งใจแวบหนึ่ง กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาทขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เจ้าหน้าที่ส่งสารผู้นั้นได้ยินเสียงประกาศเรียกให้เข้ามาจึงรีบแบกจดหมายวิ่งเข้ามาในท้องพระโรงทันทีก่อนจะก้มหน้าโขกศีรษะถวายบังคมแก่ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ซึ่งอยู่บนแท่นประทับมังกร อีกงกงเดินลงมาจากแท่นบันไดหยกทันทีรับจดหมายที่ปิดผนึกเอาไว้อย่างดีฉบับนั้นจากมือของเขาต่อมาก็เดินกลับไปอยู่ข้างพระวรกายฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ด้วยฝีเท้าเร็วที่ในทันใดก่อนจะวางจดหมายเอาไว้บนโต๊ะลายมังกรอย่างพินอบพิเทา ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ถอนสายพระเนตรกลับทอดพระเนตรอักษรตัวใหญ่ที่งามสละสลวยราวกับหงส์ร่อนมังกรเหินและตาประทับของหานเซาเม่นบนจดหมายจากนั้นก็ทรงแกะจดหมายออกด้วยสีพระพักตร์เรียบเฉยก่อนจะทอดพระเนตรเนื้อความที่อยู่ภายใน ขุนนางทั้งหลายต่างยืนอยู่ท้องพระโรงรอให้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ตรัสเล่าเนื้อหาในจดหมายออกมาแต่ไม่คาดคิดว่ารอมาพักใหญ่ๆก็ยังไม่เห็นฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ตรัสวาจาใดๆในใจจึงอดประหวั่นพรั่นพรึงอยู่บ้างมิได้หรือว่าเกิดเรื่องอื่นใดขึ้นที่หนานซินอีกแล้ว ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ทรงหยิบพู่กันที่ข้างพระหัตถ์ขึ้นเขียนกำกับด้วยหมึกสีชาดเอาไว้บนจดหมายสองสามประโยคและส่งให้อี้กงกงมอบจดหมายให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งสารผู้นั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังมองเจ้าหน้าที่ส่งสารผู้นั้นถอยออกไปนอกท้องพระโรงพระสุรเสียงฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ก็ดังขึ้นอีกคราหนึ่ง มีใครรู้บ้างหรือไม่ว่าในสารของชูอ๋องเอ่ยถึงเรื่องอันใด ชีหลิงอ้าวก้าวออกมาจากแถวเอ่ยเสียงดังก้องกังวาน กระหม่อมขอบังอาจทูลถามฝ่าบาทในจดหมายของชูอ๋องเมื่อครู่นี้ได้บอกวิธีแก้ปัญหาใช่หรือไม่พะยะค่ะ ไม่ว่าตั้งแต่ก่อนหน้าจนถึงตอนนี้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้มีทรงแสดงอารมณ์ออกมามากมายนักแต่ดูจากสีพระพักตร์รอคอยคำตอบของทุกคนในยามนี้ก็มองออกว่าเหนือความในจดหมายของชูอ๋องเมื่อครู่ต้องเอ่ยวิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้พอพระทัยอย่างที่สุดเอาไว้เป็นแน่มิเช่นนั้นพระองค์จะทรงมิปล่อยปัญหาที่ไล่บี้อยู่เมื่อครู่นี้ไปอย่างง่ายดายการคาดเดาพระทัยฮ่องเต้ของชีหลิงเอ้าครั้งนี้กลับเดาได้ถูกเพงเขาเพิ่งจะเอ่ยจบเสียงพระสรวลก้องกังวานกระดังขึ้นในท้องพระโรงทันใด ท่านโหชีมีญาณหยั่งรู้จริงๆ ในจดหมายของชูอ๋องได้กล่าวถึงวิธีแก้ปัญหา เพียงแต่ คงจะแตกต่างจากที่ขุนนางที่รักทั้งหลายคิดเอาไว้มากโข ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้มีอารมณ์ดียิ่งสีพระพักตร์พึงพอพระทัย ในใจขุนนางที่รักทุกท่าน คงคิดว่าหากชูอ๋องไม่ยอมถอยให้หนึ่งก้าวก็ต้องนำทัพบุกเข้ายึดครองหนานซินขมัง สิ้นคำก็เห็นขุนนางส่วนมากก้มหน้าลงตามจริงดังคาดแสดงว่าฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ตรัสได้ถูกต้องแล้ว ในจดหมายของชูอ๋องเมื่อครู่กลับเอ่ยถึงรัฐบรรณาการหากใช้เรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นทำให้หนานซินกลายเป็นรัฐบรรณาการของซีชูโดยไม่ต้องสูญเสียกำลังพลแม้แต่นายเดียว เท่านี้ก็เปรมปรีกันทุกคนไม่ใช่หรือ ในฐานะกษัตริย์ไหนเลยจะยึดติดกับกฎคร่ำครึการขยายดินแดนให้กว้างไกลต่างหากถึงจะเป็นความสำเร็จของผู้เป็นกษัตริย์ถึงแม้แผ่นดินที่ตกทอดมาถึงพระหัตถ์ของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จะกว้างใหญ่ที่สุดในบรรดาแคว้นทั้งสี่อยู่แล้ว แต่ผู้ใดกันเล่าจะพอใจเพียงแค่สภาพการปัจจุบันมีฮ่องเต้พระองค์ใดบ้างมีอยากรวบรวมใต้หล้าให้เป็นหนึ่งด้วยเหตุนี้หลังจากทรงอ่านจดหมายของชูเฟยหยางฮ่องเต้อี้เฉียนตี้จึงทรงมีพระอารมณ์เบิกบานยิ่งนักอีกทั้งเชื่อว่าด้วยความสามารถของชูเฟยหยางจะไม่ทำให้พระองค์ต้องผิดหวังแน่นอน ทว่าสีหน้าของขุนนางทุกคนในท้องพระโรงกลับสลับสับเปลี่ยนไปมาต่างๆนานาโดยเฉพาะเฉินอ๋องเห็นได้ชัดเจนที่สุดเขาแน่ใจว่าเรื่องครั้งนี้ชูเฟยหยางต้องจงใจเป็นแน่ด้วยความสามารถของชูเฟยหยางแล้วไหนเลยจะยอมปล่อยให้หนังสือกราบทูลของหลี่ซินมาถึงพระหัตถ์ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ก่อนเกรงว่าคงคาดการสถานการณ์เอาไว้เนื้อหาในรายงานของหลี่ซินจะทำให้เกิดข้อโต้แย้งถกเถียงในราชสำนักถึงได้เจตนาส่งจดหมายของตนเองช้ากว่าหนึ่งก้าวและจุดประสงค์ของชูเฟยหยางคงเพื่อทำให้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ยอมรับหนานซินเป็นรัฐบรรณาการได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นเพราะถึงอย่างไรก็ลดภาระไปได้ไม่น้อยหากเทียบกับการส่งกำลังทหารไปบุกยึดหนานซินโดยตรงเป็นสงครามที่ไม่มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายส่วนตนเองก็กังวลใจจนวุ่นวายถึงกับผู้ช่วยศัตรูของตนเพื่ออินเชนเมื่อเมื่อคิดได้ดังนี้ก้นบึ้งดวงตาของเจียงมู่เฉินก็ทอประกายหงุดหงิดงุนง่านน่ากลัวว่าขุนนางบุญปูทางราชสำนักรวมถึงฮ่องเต้ต่างก็ถูกชูไฟหยางต้มกันทั้งหมดกระมัง กระหม่อมขอแสดงความยินดีกับฝ่าบาทพะยะค่ะ อินเซียนจือฉวยจังหวะที่ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ยังทรงสุขสราญพระทัยเอ่ยแสดงความยินดีออกมาทันทีขุนนางคนอื่นๆก็พากันเก็บความคิดในหัวใจเอาไว้ทันทีเอ่ยตามอินเซียนจืออย่างพร้อมเพรียงกัน ฝ่าบาทตอนนี้อัครเสนาบดีฉินป่วยหนักเกรงว่าไม่อาจแบกรับหน้าที่อัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายได้ภายในช่วงระยะเวลาอันสั้นนี้มิทราบฝ่าบาททรงมีพระดำริเช่นไรพะยะค่ะ อินเซียนจือมองตำแหน่งที่ว่างเปล่าข้างๆตนเองแวบหนึ่งแล้วเอ่ยปากขึ้นอีกคราเดิมทีฉินฮั่วเป็นขุนนางที่มีอายุมากที่สุดในราชสำนักอยู่แล้วบัดนี้พอเจ็บป่วยคงยากจะรักษาให้หายขาดต่อให้ฝืนตนเองมาเข้าร่วมประชุมขุนนางแต่ก็คงสะสางกิจธุระอันใดไม่ได้เช่นกันมีสู้ฉวยโอกาสเปลี่ยนตัวฉินฮั่วออกไปเสียแล้วให้คนอื่นเข้ามาแทนที่สำหรับอินเซียนจือแล้วนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีปรีดาเรื่องหนึ่ง เห็นอินเซียนจือเอ่ยถึงฉินหัวสายพระเนตรฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ทรงเหลือบมองตำแหน่งหน้าประตูทางเข้าท้องพระโรงแวบหนึ่งแล้วจึงย่นพระขนงเล็กน้อยตรัสกำชับอี้กงกงว่า ให้หัวหน้าสำนักแพทย์หลวงไปตรวจดูอาการอัครเสนาบดีฉินด้วยตนเองส่วนตำแหน่งอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายนั้น ให้อัครเสนาบดีฉินทำหน้าที่นี้ไปก่อน รอให้ไตร่ตรองกระจ่างแล้วค่อยหารือกันอีกที ถ้าหากไม่มีเรื่องอันใดแล้วเลิกประชุมได้ สิ้นคำก็เห็นฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ส่งลุกขึ้นจากแท่นบัลลังก์มังกรเสด็จนำอี้กงกงลงแท่นบันไดหยกมุ่งหน้าไปยังตำหนักใน กระหม่อมน้อมส่งฝ่าบาท ครั้นเห็นฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เสด็จจากไปทุกคนก็อดผ่อนลมหายใจเฮือกใหญ่ไม่ได้ทว่าสีหน้าของเฉินอ๋องกลับดุดันและแฝงด้วยความเย็นเยือกจนทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ เมื่อจดหมายถูกส่งกลับมาถึงมือชูเฟยหยางในวันถัดมาก็เห็นแม่ทัพผูเว่ยนำกำลังไพร่พลสามหมื่นนายโอบล้อมวังหลวงของหนานซินเอาไว้อย่างรวดเร็วฉับไวไม่ให้ทันตั้งตัวนอกจากนี้สิ่งที่ถูกส่งมาถึงมือชูเฟยหยางตามจดหมายมาด้วยก็ยังมีทหารชั้นยอด แปดพัน นายของเผ่าซาโหทหารชั้นเลิศ แปดพัน นายนี้ห้อมล้อมที่พักรับรองของหนานซินเอาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ชายาชูอ๋องวันนั้นชูเฟยหยางนำราชโองการซึ่งเขียนด้วยลายพระหัตถ์ของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เดินทางไปยังวังหลวงของหนานซินเพียงแต่หลังจากมอบราชโองการให้แก่ผู้สำเร็จราชการหนานอี้จิ้นแล้วเขาก็ก้าวออกมาจากวังหลวงของหนานซินอีกครั้ง นอกจากที่พักรับรองที่เงียบสงบแล้วทั่วทั้งแคว้นหนานซินไม่ว่าตามตรอกซอกซอยน้อยใหญ่หรือแม้แต่วังหลวงในยามนี้ต่างก็ตกอยู่ท่ามกลางความสับสนอลหม่านสำในราชสำนักยังโต้เถียงกันอย่างไม่หยุดพักยามนี้ที่ตำหนักในกลับมีข่าวแพร่ออกมาว่าฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ ทรงมีพระโทสะลุ่มเราพระทัยจนหมดสติไปจึงยิ่งทำให้ท้องนภาแคว้นหนานซินทั่วทุกหย่อมหญ้าปกคลุมด้วยเมฆหมอกดำทำมือมิจางหายหนานหงเยี่ยยืนอยู่หน้าแท่นบรรทมฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ดวงตาจับจ้องสีพระพักตร์ซีดขาวของพระองค์ไม่วางตา ครั้นรับรู้ถึงลมหายใจอันอ่อนระโหยของพระองค์ทันใดนั้นในใจของหนานหงเยี่ยก็คล้ายกับสูญเสียเสาหลักไปก็มิปานในหัวสมองยุ่งเหยิงอลหม่านเหลือแสนสับสนวุ่นวายจนทำอะไรไม่ถูก ท่านอ๋อง เสียงทำความเคารพของข้าราชบริพารทำลายห้วงความคิดของหนานหงเยี่ยในบัดดลบนใบหน้าเขาซึ่งหันหลังให้หนานอี้จินปรากฏไอสังหารผ่านวูบแต่แล้วก็กลับคืนสู่ความสงบนิ่งในชั่วพริบตาทว่าเขาไม่ได้หันกลับไปยังคงจ้องมองสีพระพักตร์ของฮ่องเต้เฟิ่งจิงที่ดุจเดิม ฝ่าบาททรงเป็นอย่างไรบ้าง หนานอี้จินเข้ามาด้วยความเร่งร้อนชายอาภรณ์และตรงบ่ายังเปียกหยาดน้ำฝนจะด้วยซ้ำหมอหลวงผู้นั้นตรวจชีพจรให้ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแต่ยิ่งเวลาเคลื่อนคล้อยผ่านไปสีหน้าของหมอหลวงก็ยิ่งย่ำแย่ลงทุกขณะผ่านไปครู่ใหญ่เห็นเขาชักมือกลับคลุมผ้าห่มให้ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ก่อนจะหยิบขวดโอสถใบหนึ่งออกมาจากร่มยาจากนั้นเปิดฝาจุกออกจรดปากขวดเข้าไปใกล้ๆพระนาสิกของพระองค์ส่วนมืออีกข้างก็พัดโบกเบาๆก็เพื่อให้กลิ่นด้านในเข้าไปสู่พระนาสิกของฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ หมอหลวง เสด็จพ่อข้าเป็นอย่างไรบ้าง ในที่สุดก็เห็นหมอหลวงผู้นั้นเก็บร่วมยาเรียบร้อยหนานหงเยี่ยจึงจริงเอ่ยปากถามยังไม่อาจระงับอารมณ์ได้ กราบทูลองค์รัชทายาทฝ่าบาททรงได้รับกระทบกระเทือนจากอารมณ์รุนแรงจึงทำให้โรคเก่ากำเริบขึ้น ถ้าหากไม่สบอารมณ์ให้นิ่งเข้าไว้เกรงว่าอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตพะยะค่ะ พอได้ยินคำถามของหนานหงเยี่ยหมอหลวงผู้นั้นก็รีบคุกเข่าลงตรงหน้าเขาทันทีก่อนจะเอ่ยตอบเสียงต่ำเบาได้ยินดังนั้นสีหน้าหนานหงเยี่ยก็พลันซีดเผือดขึ้นทันใดตัวตนอันแรงกล้าของหนานอี้จินซึ่งอยู่ด้านหลังยิ่งทำให้เขาเสมือนดังผ่านพบกับศัตรูตัวฉกาจขอรีบคว้าสาบเสื้อของหมอหลวงผู้นั้นพร้อมกับตวาดเสียงต่ำเช่นนั้นก็ใช้ยาเสียสิยังไม่รีบเขียนใบยาอีก ถ้าหากเสด็จพ่อเป็นอะไรไป ข้าจะเอาเรื่องกับเจ้าแน่ หมอหลวงผู้นั้นถูกสายตาดุร้ายของหนานหงเยี่ยทำเอาตกใจเสียขวัญในทันใดรีบร้อนพยักหน้าไม่หยุด พะยะค่ะกระหม่อมจะไปเขียนใบจ่ายยาเดี๋ยวนี้ พูดจบก็เห็นหมอหลวงผู้นั้นแบกร่มยาออกไปทันทีวิ่งออกไปจากตำหนักบรรทมอย่างลนลานเร่งรีบ เฮียเอ๋อซุ้มเสียงอ่อนละหวยโรยแรงดังมาจากแท่นบรรทมหนานหงเยี่ยหันหน้าไปมองก็เห็นว่าฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ทรงฟื้นคืนสติแล้วกำลังกวักพระหัตถ์เรียกเขาเข้าไปหา เสด็จพ่อ ไอหมอกเบาบางปรากฏขึ้นในดวงตาอย่างไม่อาจห้ามหนานหงเยี่ยเดินเข้าไปนั่งข้างแท่นบรรทมโดยฝีเท้าเร็วรี่มือทั้งสองข้างกุมพระหัตถ์ของฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้เอาไว้โดยแรง เอ่ยด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น เสด็จพ่อในที่สุดพระองค์ก็ฟื้นแล้ว ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ทอดพระเนตรพระโอรสของตนเองด้วยความรู้สึกที่สับสนปนเปพระหัตถ์อีกข้างตบไหล่เขาเบาๆจากนั้นสายพระเนตรก็ทอดมองไปยังหนานอี้จินซึ่งอยู่ด้านหลังก่อนจะตรัสกับหนานหงเยี่ย เจ้าพาพวกนางกำนัลออกไปก่อน พ่อมีเรื่องปรึกษาหารือกับเสด็จอาของเจ้า ไม่ได้นะพะยะค่ะ หนานหงเยี่ยกลับปฏิเสธเสียงแข็งขึ้นโดยไม่ต้องยั้งคิดบัดนี้เสด็จพ่อประชวรหนักหากหนานอี้จิ้นฉวยจังหวะลงมือตอนนี้ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ต้องตกอยู่ในอันตรายเป็นแน่ หนานหงเยี่ยดึงดันกุมพระหัตถ์ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้แน่น สีหน้าแววตาของเขาล้วนฉายความรู้สึกต่อต้านอย่างชัดแจ้ง ไปเถิดพ่อไม่เป็นไรหรอกฮ่องเต้เฟิ่งชิงตี้กลับดันหนานหงเยี่ยออกยืนกระหนักแน่นแทนในจู่ๆในพระเนตรแววตาอบอุ่นอ่อนอยู่ในทีแรกก็แปรเปลี่ยนเป็นคมปรับดุดันพลังอำนาจที่ไม่ต้องบันดาลโทสะก็ทำให้คนกลัวเกรงได้ปรากฏออกมาในชั่วพริบตาหัวใจหนานหงเยี่ยพลันสั่นสะท้านครั้นเห็นฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้มีสีพระพักตร์เด็ดเดี่ยวแน่วแน่จึงจำต้องลุกขึ้นยืนโบกมือสั่งให้ข้าราชบริพารถอยออกไปทั้งหมดทว่าในขณะที่เขาเดินเฉียดผ่านไหล่หนานอี้จิ้นนั้นกลับถลึงตาใส่อีกฝ่ายอย่างเหี้ยมเกรียมแวบหนึ่งแล้วจึงเดินออกไปจากห้องบรรทมหนานอี้จิ้นเดินเข้าไปด้วยฝีเท้าเชื่องช้ามองฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ที่ยามนี้ประทับอยู่บนแท่นบรรทมสีพระพักตร์ซีดเซียวด้วยสายตาสงบนิ่งรอให้พระองค์ตรัสวาจาหนานอี้จิ้นมองฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้โดยสีหน้าหนักอกหนักใจเอ่ยถามเสียงอ่อนว่า เสด็จพี่ทรงคิดจะทำเช่นไรพะยะค่ะ ฮ่องเต้เฟิ่งชิงตี้ทรงลุกขึ้นนั่งเอนพระวรกายประทับอยู่บนแท่นบรรทมจ้องไปทางหนานอี้จิ้นโดยสายพระเนตรแฝงแววคมกริบแล้วจึงตรัสขึ้น หากไม่ใช่เพราะเจ้ายิ่งใหญ่เกรียงไกรเกินไป มีหรือหลานเอ๋อกับเยี่ยเอ๋อจะทำเช่นนี้ ตอนนี้ชูอ๋อง ยอมต้องเล่นงานพวกเราเพื่อคนในครอบครัวตนแน่นอน หนานอี้จิ้นกับหัวเราะเสียงเย็นมีได้ใจอ่อนเพราะสีประพักสู้ตอบของฮ่องเต้เฟิงจิงตี้ในยามนี้แต่อย่างใดแต่กลับมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นทุกขณะแทน เป็นเพราะพวกเขาทั้งสองไม่มั่นใจในตนเองต่างหาก และเป็นเพราะพวกเขาหวาดระแวงมากเกินไป ข้าไม่ได้มีใจคิดแย่งชิงบัลลังก์มาตั้งแต่แรกแต่พวกเขากลับใช้ความคิดคนถอย วัดใจผู้มีคุณธรรมสูงส่ง ไล่บีบข้าให้จนตรอกทุกย่างก้าว เสด็จพี่คงไม่คิดว่าข้าเป็นคนจำพวกที่ถูกทุบตีแล้วจะไม่โต้กลับกระมัง วาจาของหนานอี้จิ้นหาได้ทำให้ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ทรงบังเกิดโทสะไม่ตอนนี้พระองค์ทรงรู้สภาพพระวรกายของตนเองดีจึงย่อมไม่อาจโมโหเดือดดาลได้ง่ายๆมีเช่นนั้นหากตนเองลาโลกนี้ไปหนานหงเยี่ยย่อมไม่ใช่คู่ต่อกรของหนานอี้จิ้นอย่างแน่นอน ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ทรงทอดถอนพระทัยตรัสด้วยสุรเสียงแผ่วเบา แต่เจ้าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเกิดขึ้นเพราะเจ้าบัดนี้กองทัพของแคว้นซีชูเคลื่อนมาถึงนอกวังหลวงแล้วแผ่นดินหนานซินของพวกเราจวนเจียนจะล่มสลายลงลำร่อ เจ้าไม่คิดจะทำอะไรเพื่อหนานซินของพวกเราเลยหรือ ความหมายของเสด็จพี่คือให้ข้าออกหน้าลงนามในราชโองการฉบับนี้ หนานอี้จิ้นรู้เท่าทันพระทัยของฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้จึงกล่าวออกมาอย่างตรงไปตรงมา กำลังทหารที่เจ้ากลุ่มอยู่ในมือล้วนอยู่แดนไกล ต่อให้รีบเดินทางกลับมา แต่ชูอ๋องคงจะจัดการหนานซินได้เสียก่อน ภายใต้สถานการณ์ในตอนนี้ พวกเรายังมีทางเลือกอื่นเหลืออยู่อีกหรือ ฮ่องเต้เฟิงชิงตี้ทรงปลายพระเนตรอันสงบเยือกเย็นขึ้นตรัสถามอย่างนิ่งเฉยเป็นที่สุด ใครแล้วจะยินยอมเห็นแผ่นดินของตนเองกลายเป็นรัฐบรรณาการของแคว้นอื่น ใครแล้วจะยอมตกเป็นเบี้ยล่างของผู้อื่น ใครแล้วจะยอมส่งสินทรัพย์บรรณาการให้แก่แคว้นอื่นทุกปี แต่บัดนี้หนานซินเผชิญทั้งศึกนอกศึกใน ประชาชนทั่วทุกชนชั้นไม่เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน แผนการในตอนแรกก็ล้มเหลวเพราะฝีมือชูอ๋อง ที่พวกเขาสามารถทำได้ก็คือปกป้องชีวิตเอาไว้ สิ่งที่สำคัญกว่าแข่งขืนต่อให้ต้องตาย ก็ไม่ยอมศิโรราบเสียอีก ได้ยินดังนั้นหนานอี้จิ้นกระพลันมีท่าทีตะลึงอึ้งงันไป สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นย่ำแย่ไม่น่ามองยิ่งนัก มือกำราชโองการแน่น ทว่ากลับไม่ยอมเปิดปากพูดใดๆ ไปเถิด ดาบขุนเขาข้าจียังดำรง ใหญ่ต้องกังวลไร้ฟืน ถึงจะกลายเป็นรัฐบรรณาการของซีชู แต่การเมืองภายในของซีชูเอง ก็ระส่ำระสายเช่นเดียวกัน คงไม่มีเวลามาสนใจพวกเราหรอก พวกเราก็มีแต่ต้องสะสมขุมกำลังเอาไว้ ในภายภาคหน้าต้องสลัดหลุดพ้นจากพันธนาการของซีชูให้จงได้ ฮ่องเต้เฟิงชิงตี้ทรงปิดพระเนตรลงด้วยความอ่อนล้า ไม่ตรัสวาจาใดๆอีก และเป็นการปฏิเสธที่จะปะทะคารมกับหนานอี้จิ้นเช่นกัน ทว่าหนานอี้จิ้นกลับกวาดตามองฮ่องเต้เฟิงชิงตี้ด้วยดวงตาคมปราบแป๊บหนึ่ง ถึงแม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แต่เสด็จพี่ของตนก็ยังคงคิดเล่นงานเขาอยู่ดี หากเขาเป็นผู้ลงนามในราชโองการเช่นนั้น เขาหนานอี้จิ้นก็จะกลายเป็นคนบาปของหนานซิน ชีวิตของตนเองก็จะถูกบีบอยู่ในกำมือของฮ่องเต้เฟิงชิงตี้และองค์รัชทายาท ต่อให้ในอนาคตเขาคิดจะแย่งชิงบัลลังก์ เกรงว่าตนเองก็คงไม่มีจุดยืนอีกต่อไป ราษฎรจะยอมให้คนที่ลงนามในสัญญายอมจำนนขึ้นครองราชบัลลังก์ได้อย่างไรกัน ทว่าสภาพการในเวลานี้ทำให้เขาต้องทำเช่นนั้นอย่างจำยอม คืนนั้นผู้สำเร็จราชการหนานซินมาเยือนที่ที่พักรับรอง โดยตนเองยื่นหนังสือราชโองการแก่ชูอ๋อง แคว้นซีชูและสมัยอี้เฉียนปีที่สิบแปดได้ยึดครองแคว้นหนานซินขึ้นเป็นรัฐบรรณาการ
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ